สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หนึ่ง ทุกคน กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามารู้จักมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสำหรับน้องๆป หนึ่ง กันค่ะ มาตรฐานส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภค การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า รวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพ ส สามจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง ระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คำว่า ป หนึ่งทับหนึ่ง ไม่ได้หมายความถึงนักเรียนที่อยู่ชั้น ป หนึ่ง ห้องที่หนึ่งนะคะ แต่หมายถึงตัวชี้วัดหัวข้อที่หนึ่งค่ะ สินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน มนุษย์ทุกคนต้องเป็นผู้บริโภคที่มีความต้องการใช้สินค้าและบริการตามที่ต้องการ เช่น อาหาร ผัก ผลไม้ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า กระเป๋า หมวก แปรงสีฟัน สบู่ และของใช้อื่นๆ นอกจากสินค้าแล้ว เรายังต้องการใช้บริการเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายอีกด้วยนะคะ เช่น การใช้รถโดยสาร การใช้บริการร้านตัดผม การเข้าพักในโรงแรม การนั่งรถ และการนั่งเรือเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ ความหมายของคำว่าสินค้า สินค้าหมายถึง สิ่งของที่ซื้อขายกัน เพื่อนำมาตอบสนองความต้องการของตนเอง สามารถมองเห็นได้ จับต้อง หรือสัมผัสได้ค่ะ สินค้าในชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สินค้าที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ คือสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาได้เอง เช่น การปลูกผักสวนครัวรับประทานเอง เป็นสินค้าที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ สอง สินค้าที่ได้มาโดยการใช้เงินซื้อ คือ สินค้าที่เรามีความจำเป็นต้องใช้ แต่ไม่สามารถผลิตได้เอง เราจึงต้องใช้เงิน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ เช่น อาหาร ยารักษาโรค เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์สื่อสาร เป็นต้น หลักการเลือกสินค้าที่จำเป็น หนึ่ง เลือกสินค้าที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตเท่านั้น สอง เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสมค่ะ สาม ไม่เลือกซื้อสินค้าตามโฆษณาชวนเชื่อ สี่ ไม่ควรซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือย ห้า เปรียบเทียบราคาก่อนตัดสินใจซื้อกันนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำว่าบริการกันค่ะ บริการหมายถึง สิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกและสนองความต้องการของผู้รับบริการค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างบริการในชีวิตประจำวันให้นักเรียนชมกันนะคะ ครูอาจารย์ ช่างประปา แพทย์ พยาบาล พนักงานขับรถ ช่างไฟฟ้า พนักงานเก็บเงิน ตำรวจ ทหาร ช่างตัดผม ช่างเย็บผ้า ประชาสัมพันธ์ บริกร ส่งอาหารและพัสดุ อาชีพบริการเหล่านี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ในประเทศไทยยังมีอาชีพที่ทำหน้าที่บริการประชาชนอยู่อีกหลากหลายอาชีพกันเลย ให้นักเรียนลองไปศึกษาเองที่บ้าน และมาตอบคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ